ไม่เขียนอีก
เหลือง ค่ะ
เอ้า
พี่อ้น
เออ
พี่อ้น FC บอกว่าเขียนแว่นตาให้บัวด้วย
เขียนกันทาต้องเขียนยังไงเนาะ
แน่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  เอ้า
ไม่
คืออาญาสิทธิ์เหรอเอ้า
มันที่ไอ้นาชิ้นนี่ ไปฟังไปฟังมา
เดี๋ยวตั้งเลยว่ะ บัว
เลยนะ
เดี๋ยวนะ
เอ้า
ของบัวเอาการ์ตูน
มาตัดสินเลยว่าก็เป็น
ปะหมวยอีปะ
โอ้โหปั่นเนี่ย
นี่เราลองมาขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวนะว่า
ดูค่ะ
เออ
รักไหม
ถอยเลือดถอยแล้ว เลือดถอย
พี่อ้นเอาให้บัวหล่อๆนะครับ มีภูนะคุณวะ
เอา
ปะ
บัว
เวลาเขาบอกว่าครับวันนี้ขอบคุณนะคะเวลากล้าเดินไม่มีกล้าเดินนะคะ
พี่เจียวป่ะเนาะเอ้ย
ดูบัวกัน เวลาต้องสีขาวขอบคุณนะคะ บัวต้องมีลิงเกาะหนึ่งตัวคุณวะ
เลิศเลิศเลิศ
อ่ะเล่นได้เลย
เฮ้ยแต่ละตัว
อ่ะ ไอ้ยากินเนี่ย เอาเออ
ตัวไหนขึ้นมาเสียง สวยมากไม่กระแมนะคะ ช้าง ช้างหน้าตาน่ารัก มาเข้มแข็งมากให้ตัว ถ้าดูแล้วไม่เป็นช้างเลยเพื่อน่ารักแต่ว่าก็รักน่ารัก
ตัวอาร์วันตัวไหน
ขอบคุณนะคะ พอแล้วบัวขอเส้นเดียวพอ
เอ้ย
พี่บัวจะเสร็จ ง่ายไหมเนาะ ต้องรอดูนะคะ พี่อ้อนว่าเลี้ยงให้บัวเด้อ
ซุ่มลิง
เอ็นอ่ะ
มาพี่มาพี่มาพี่
โอ้
ทำไม
ตั้งแต่
ไม่ต้องนะ
ตายอยู่แล้ว
ไม่ใช่ว่าจังเลยนี่
เออไปเอาอันนี้มาก่อน
จากนักเลงเนี่ยมันเป็นไง เนี่ย
ถ้าพ่อเสือไม่เป็นได้
อืม
แต่อ้น
เนี่ยมาถนัดด้วย
เออเออเออ
แค่อย่างเดียวพอ
เร่งอยู่เร่งอยู่
ทำเป็นสีสัน น่าเป็นวงแสนที่
โอ้หวานอยู่เลย
ผมตั้งเขา มันคือศิลปะ ทุกคนเขียนนะคะเขียนเขียนที่ไหนแบบนะคะทุกคนช่วยเขียนให้พี่บัว หลับมาโอเคนะคะโอเคนะคะพี่อ้นอย่าเพิ่งยอมแพ้ ลูกพี่บัวหลับ
นั่งเฉยเลย
ข้อยังแข็งอยู่เลย
บัวอ่านเก่งเขาคนนะคะ ถ้า
เฮ้ย เที่ยวจับแล้วอะไรมานี่
20 นาที ไม่มีความสามารถเท่านั้นนะคะขอบคุณนะคะ
ผัดพ่อจับแล้วข้อแข็งโลด
น่ารักดี รักดีค่ะ เอาเหรอเอาเหรอมากเลย ถอยถอย
เหี้ย ลายศิลปะของช้างอะ
เรียกเกียงมาจับเลยบ่
ทาแป้งเนาะ
เกียงมาจับแล้วนะคะ
อืม
เลยรักป้า
ทีมงานอายะศิลป์
ไอ้เนี่ยชิ้นเนาะ
อืม
เอ็น
เขานัดกัน7 โมงครับอันนี้7 โมงครึ่งนะครับ
บัวบอกให้เกียง
อืม
เดี๋ยวเอาพ่อเสือออกไปก่อน
อืม
ทำไมมาอยู่กี่วันคะ มาถึงวันที่3นะคะ3 มกรา
ชื่นใจไม่ได้ไปครับ
3 มกราก็กลับบ้านแล้วนะคะ
เหมือนที่ประกอบกันหัวหน้า
แล้วรักปะมะม่วงจีปะ
ยาครับ
กินเลยพ่อคนเจียว เอา
ตาบอดเป็น
เปิดอยู่เปิดอยู่
รักไปใส่มาพี่
ดื้อสิลูก
อืม
ช้างนะถ้าเขียนลายแล้วหล่อขึ้นเยอะเลยขอบคุณนะคะ
บาดก็ถอยไปไกลแท้เอาเข้ามาใกล้ๆนะอู้
<chuckles>
ถอยไปไกลแท้
คือเอาชอล์กไปไว้ข้างล่างรถ เออบัววาดหน้า ครั้งแรกเอ้ยหลายครั้งแล้ว
นิ่งเลยค่ะนี่
โอ้ไปว่าไรเนาะเน็ตบ่ดี ต้องอยู่ฝั่งนี้
พี่บัวกินอย่างระหว่างรอ ขอแค่นี้
โมเมมาแล้ว
นะคะ
โมเมมาแล้วนั่นนั่นโมเมมาแล้วนั่น เออเสียงมาแล้วรถมาแล้วนะ
โอ้ย ยังว่าไม่อด
จานเขียวเลย
เพราะว่าเท่านั้นแหละ
ไปเลยนี่ เอาคือกันนี่แหละเนาะ
เออ เพียรุ่นมาเบิงสุดยอด รอวอรอวอ จะไปแข่งกับพญายทองใบ
ขอบคุณนะคะ เอาแค่นี้พอบัวบอก
เออ บออยู่เฮียนเดี๋ยวสิย่างมา บอ
ใจเย็นๆโมเม
เออ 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 ทองใบไปไหมครับ ไป
ขอบคุณนะคะ ผู้ชายมีรัก
ผ้าป่าให้วัดนะครับเอ้ยให้วัดให้โรงเรียน <laughs>
โอ้ยเสียงหัวเกิดแล้ว
ผ้าป่าให้โรงเรียน เออ สร้างเริ่มสีมือสั่นแล้ว
สวยมากค่ะนี่
เล็งแล้วเล็งอีกนะครับ
เลย
เอาทำเวลาเอาทำเวลา
อืม
เด็กศิลป์ครับเด็กศิลป์ครับน้องอ้นเด็กศิลป์
อืม
แม่ น้องแม่
อืมอันนี้ลงแค่สีเดียวนี่ มีตั้งหลายสี
นี่ เมย์ก็เอา อ้อยมาฝากนะคะ
ตรงไหนล่ะที่นี่บ่
โอ้ยฉันได้ฟัง ก็หล่อว่าฉันเดียวก็หล่อ
เอา
แม่จ๋า
อย่าอันนี้เบียดอะไรน้อง น้องมันมีสมาธิตามมาว่านี่ปะ
โมเมมาแล้วนะ เขาให้ไปรวมตัวที่บ้านดาวนะครับ
มาลงตัวบ้านดาวปะ
เออ
มาไม่ปะ ไปครับไอ้น้องออไทยน้องออไทย
อาญาสินของเราเอาเลื่อนรักเลื่อนรักติดหญิงแล้วเลื่อนรัก <laughs>
เฮ้ยไป ไปมา
เลื่อนรักบอกไงขอติดสาวหน่อย
พี่เอาอย่าง
บัวบานก็เสริมหล่ออยู่นะ
พี่ ไปนั่ง
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
ลมแรงครับลมแรงเดี๋ยวผมจะไป เอาไมค์อยู่นะ
ชาวบ้านยังอยู่
อืม
แล้ว
เป็นยังไงมันเป็นยังไง ฮะเป็นยังไง
อืม เนอะโอ้โหโอ้โหดูครับอ้นเขากะอยู่โอ้โห <laughs> โอ้โอ้โอ้กะอยู่โอ้โอ้ เอาน่ะเอาไหนนอกสิเอา
บอกว่ามันบ่ซ้ำกัน
<laughs> คิดบ่เป็นครับไปไม่เป็นฮะ
ก็บอกว่ามันซ้ำกันนี่เลย
คิดบ่ออกพี่น้องเอ้ย ดูลายของเลื่อนรักอยู่ เอาแล้วครับพี่น้อง แต่เขียว คันว่าเขาฝ่าให้เขายางไว้เด้อ ยางพาดไปดีไหมแล้วตามไป อาญาสินคือสีโดนอยู่นี่
จริงหล่อแล้ว
ใช่ไหมพ่อ
อืม
เอาใจเลยน้องอ้น
บอกไว้เนาะ
โอ้เฮ็ดรูปแหลมๆ
เก่งจริงไม่ทำเอง
อืม
โอ้ไม่อยากเปื้อนมือ
ให้น้องทำอยู่
คิดได้ครับคิดได้จินตนาการได้พอวาดออกมามัน
แต่ก่อนนะเฮ็ดงานหยัง
บ่แม่น
ไม่ใช่แบบนี้
จะต้องอุ้งท้าย เออ
กลางบ่
เอา
เออเอาเลย
วันนี้พี่ไข่ย้อยอยู่นี่
ฮะ
พี่ไข่ย้อย
แม่นบ่
วันหยุดเขาเต็มมือนี่ที่หอวันที่3
บ่แม่น31
เอาเขาว่ามือนี่นั่น
บ่รู้แล้วเดี๋ยว
แต่ว่าพี่ย้อยหยุดตั้งแต่วันนี้
โอ้ไปตายอีก
จะให้
อืมแม่สาวน้อย
หาขอ ขอบคุณนะคะ เอา8 กีบเลยไหม
บ่มื้อวานมันว่ามันสิไปอยู่ไปต้มน้ำ
อ๋อ
ต้องซีเรียสบ่ต้องซีเรียส
มีเมาไหมวันนี้
เหมาอีก เจียดๆกันเหมาครับวันนี้ก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวเอาละครับดอกไม้เริ่มมาแล้ว
บอกให้มันหัวมันก็ไปไม่เป็น
ไปไม่เป็นอะไร
เออ <chuckles> ดอกไม้เริ่มมาแล้วอ่ะเลิกเลิก <laughs> เลิก <laughs> เลิกนอนแล้วพี่น้องโอ้ เออ เลิกว่ายืนเมื่อยแล้ว รอนาน ต้องถ่ายไว้นะต้องถ่ายไว้ เดี๋ยวกล้องใหญ่ไปถ่ายรูปไว้ด้วย
โอ๊ย
พ่อ
อยากล้างก่อน
ไม่ให้พวกมัน
อย่านะ อย่าให้มันกินแน่มันไปอยู่สู้แล้ว
นี่เด้นี่บักนัดนี่ไหมอ้อยนี่
อย่า
นี่ลุงนี่อ้อยนี่
ไปอยู่สู้เหรอ
ว่าพายดาวมงคลเขาไลฟ์สดแต่งตัวแล้วนั่น
มันแต่งแล้วแต่หน้า
แต่งเอาเลยแต่หน้า
คนมาตั้งเตียงอยู่
เออ
คนกับป่ามันหัวไปเลย
อ๋อต้องลง
ต้องเฮ็ดจ้างแล้วอ้น เป็นศิลปะเดียว
นี่ ลงลายลงลายรอๆครับ รู้สึกว่าจะตรงนิดนึงนะครับนะลาย
ต้องกันเดียว
<laughs>
โอ้ย
เฮ้ยไม่ใช่หรอกมานี่
ลายจะเอียงมาซ้ายนิดนึง
เอาไปกินอ้อยแล้วไปกินอ้อยแล้วแล้วแล้ว
อืม แต่เรากูเมื่อยแล้ว
ได้คุณพ่อเอามาแล้ว
ถ่าจนเมื่อยแล้ว
ที่นี่เอาสีใดปะ สีเหลืองปะ
เอาสีเหลือง
สีสัญญาแล้ว
เอาสีเหลือง
แต่เลื่อนรักเขาไปโทน
FC บอกสีเหลือง
ได้ดีนะโทน อะไรอ่ะ ออกฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งดี
สีชมพูนะ
สีชมพูอยู่หมดเหรอ
เอาสีมันมีหลายๆ สีหยัง
อา
สีเหลืองอ่ะ
มันเป็นศิลปะ
เก็บไปทีละน้อยนะ สีชมพูนี่แหละ
มันสิเบิดบ่ล่ะหัวหน้า
โอ้
เอ๊ะ
จะเอาไปกองกัน
อันนี้ก็คือชอล์กนะครับเอาชอล์กมาเขียนเล่น ปกติสมัยก่อนก็ใช้ชอล์กนี่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
นึกว่าเสียงอะไร อืม
ถ้ามีคนที่ต้อนรับก็จะอยู่นิ่งนะมัน เวลาบอกว่า
ถ้าเป็นงานบวชเขาจะเขียนว่าอะไรนะ
นะ
ลาแล้ว my dear
นี่พี่บัวนิ่งมาก
พี่ขอลาบวช
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
มันจะเปลี่ยนมาอะไรเปลี่ยนมาก เนาะ
ระดับป้ามวยจีปะ
พูดเราไปพูดกันเขียน
แต่งตัวไปไหนคะไปงานนะคะงานบุญนะคะ
แช่ไปดุนเลยดิ
ตั
เคยเป็นเนาะป้า
ดภาพ มาดูตอนพ่อเสือจับนิ่งๆ คุณรักบอกลาแก เสร็จแล้ว แกยังไม่เสร็จอีกบัว
โอ้ อันนี้หน่อยจังนะ
เดินลากบอกได้อ้อยไหลเงียบครับ นิ่ง
นิ่งเลย
เสียงพระเอกนอนนั่นบักพ่อยแล้วนะพ่อย พ่อยไปแล้วครับพี่น้องพุ่น พ่อยยางไปแล้วพุ่น วัวถ่าได้เขียนหนาอยู่ครับ
เลยตาย
ใครย่อยเมาเมื่อคืน
นอนนะ
อืม
ไปทางซ้ายไปทางขวา
แต่งตัวไปทำบุญ
เด็กน้ำมือหนึ่งเอา
บุญอุ่นตอนนี้อ้วนมากจ้า ค่ะ บัวบอกเร็วๆหน่อยเมื่อยแล้วคุณวะ เอาแม่ขอดูหมู นะคะ ยังไม่ไปบ้านหมูดาวนะคะตอนนี้อยู่บ้านบัวบานอยู่นะคะบัวบานยังเขียนไม่เสร็จเลยนะคะ
พ่อบ่ล่ะ โอ้ย
ดาวช่วยบัวพาดดิเสือ
ตอนเย็นๆวันนะ
เพิ่งจะไปไหนกันอ๋อจะไปทำบุญกันนะฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า หล่อเท่เลิศขอบคุณนะคะ
ว่าตรงแห้งว่ะ
รักบัวบานหล่อแพ็คคู่ขอบคุณนะคะ คุณพอมาหาแล้วเลิศรักพอมาหาแล้ว
อืม อืม
พอไหวเลยพอ ยกไปฝากเขา
ไอ้ก็เรียกได้ตากีว่าคน
จ้าตาเก๋นั่นล่ะ
อืม
อ๋อ เอ็น
เบิกเอาน้ำลายใส่ได้ก่อนนะ น้ำลายถือไว้ก่อน
อ้นช่างศิลป์
ช้าง เป็นช้างนางต้องเสียนะครับ
เลิศรักกับบัวบานสงสัยเมายากันยุง ไปวัดไหนไปโรงเรียนครับ ไปโรงเรียนช้างบุญ
ปะปะหรือรักปะมวยจีปะ
ตาลุนถึงกลับมาตามเนี่ย อืม ตาลุนมารอบสองไหม
ยังไม่เสร็จ
อืมอืม ตาลุนจะเอาทองใบไปไหมครับรอดู มาแล้วมาแล้วคุณ จิบจิบจับจับมาแล้ว
พร้อมยังตา พร้อมหรือยัง เอ๊ะด่าคนพุงดงเนี่ยนะ
เออระวังเด้อพญายสร้างงานตกมันน่ะ
เฮ้ยก็บ่ได้ว่าเด้มันไล่มาเอาก็แล่นตัว
อืม เออวิ่งมาก็วิ่งหนีอะ เออ
บ่ต้องใส่ผ้าหน้าผากดอกมันบ่งาม
อืม
เอาจังซี่
แน่นอน
เออ
อย่างพวกสองแถวไปเรื่อย
อืม
โอ้ยพี่อ้นวงกลมก็หน่อยเท่านั้น
เออ <chuckles>
อย่างนี้
สีเหลืองบ่มี
เออ <laughs>
เนี่ยเดี๋ยวผมเห็นเลย
ก็มาแล้วก็มาแล้ว
เออ ตาลุนชอบครับตาลุนบอกจะวาดใส่ผู้ใหญ่ทองใบเหมือนกัน
สีเหลืองบ่มีบ่
สีเหลืองบ่มีบ่ สีเหลืองมีอยู่นี่สีเหลือง
เอาขอบนี่นะเอาขอบนี่อีกนี่ขอบนี่
อืมนั่นน่ะนั่นน่ะ
ไม่แต่งไงเลย
เออ
โอเคนะแต่งให้เลย
พระเพศแล้วพระว่า เสียงระฆังขึ้นแล้ว
เอาสีเหลืองครับอีกต้น เอาสีเหลืองครับจะมา
ไปแค่ตาลุนครับผู้ใหญ่ทองใบบ่ได้ไปนะครับตกมันอยู่
จะเป็น
ไปอยู่เจ้าของไป
ไปอยู่เจ้าของไป
เจ้าของ
ทองใบบ่ได้ไป
ไปยังว่าบ่ไปบ่ไปนำหมู่มันดอก
โอ้
ไปน้ำมัน
เอาคุณตาทองใบไปเปิดงานนะครับ ดูครับการลากเส้นครับอื้อฮือ
เลย
ใช้แรงในการลง
เดี๋ยวมือยังสั่นอยู่
เออมือสั่นนะครับ
ขอบนั่นน่ะ
แม่คงนั้น
เออ
งามเลย
มึงไปแห่คงอยู่ทางไหนวะ
ไอ้มันมีขอบเหลืองขึ้น
เออ
สีบุญเรืองทำอะไรก็
อือ
งานเขาเสร็จแล้วเหรอคะ
รุ่งเรืองก้าวหน้า
ไม่ใช่งานเขาเสร็จแล้วเหรอคะ
ว้า
สรุปมาแล้วเหรอมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะ
มาแล้วมหาดาคน
อืม เดี๋ยวก็ไปรอแป๊บหนึ่ง
มะนาวานอนมา เดี๋ยว เราจะสุดในรอบขอบคุณนะคะ พ่อนั่นแล้ว
แม่นแล้วจังซั่นแม่นแล้ว
สีงามครับ
อืม
ครับ
เอา
บัวบานเริ่มมีสี
ไล่ตามขอบเลยเท่า
ลายๆโอ้
เหลืองขอบ
แล้วแล้วฮ่าฮ่า
ตาม ไม่ดอก
ลูกสองคู่ขอบคุณนะคะ
อืม
ตามดอก
ยังตัวไม่
มันสิเนี่ย
มากขอบคุณนะคะ
อื้อฮือหล่อแพ็คคู่นะครับ
สวัสดีค่ะตาลุง
ครับ
อืม อืม
บุญ
ไป
เรือนะคะวันนี้
อืม
มาจากไหน
งานบุญนะคะ
บ่สีกันจังใดก็มันถึงกันเนาะ
พี่บัวหล่อมากค่ะขอบคุณนะคะ เป็นสติ
เอาไปจับปลาดูวันใดนี่
ลงกลาง
นี่ เจียวเจียว
ลงมาข้างล่างให้ตัว
ไม่เกี่ยว จับปลาดูได้จักตัวนี่
ให้ใจตัวหมาที่จะพูดได้
โอ้ยของบ่คือ
อืม
บ่ว่าแต่ของคือดอกเว้ย
ของบ่คือกันนะ
ใช่ไหมคะใช่
ของบ่คือแล้วมีแหบ่มี ป่าเนาะ
อืม
งานผ้าป่าตา
เอ้าบ่มีเวลาคือเอามาหมกไว้จังซี่
ค่ะ
มันก็ไฟไหม้อีก
บอกพ่อเสืออย่าลืม ปอกขาบัวบาน
ได้ครับได้ครับ
ได้ค่ะ
โอ้ มีหดขวด 40
เดี๋ยวให้พี่อ้นผ้าเอาไปได้บอก
อืม
ได้เกี่ยว40หมดแล้วนะ โอ้ ปอบนี่เนาะ
ด้วยเนาะ ดูสิโทษทาคนหน่อย
ก็คนมาดาเนาะ
อืม
คุณลุงตาลุนมาคุมหลานบัวแต่เช้าเลย ฟังว่าสวยมากค่ะฝีมือก็สวยมากค่ะขอบคุณนะคะ
อาญะศิลป์ครับ
หน่อยทางนี้
เลย
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ไปหาหมอเลย
รู้สึกดอกไม้ลมแรงครับจะปลิวเอนไปฝั่งขวานิดหนึ่ง
ฝั่งซ้ายครับ
อืม
ตามมัน เดี๋ยวยังสี่มันดีแล้ว
ก็คือว่าแบบเรื่องต่างๆง่าย
โอ้ พิถีพิถันครับ น่านับทันคนตาม3รอบคนตามอะ
พี่บัวยังไม่เสร็จแต่ตัวรออยู่
เออไหม
ใช่ไหมคะ
ขาดกะอะไรที
นี่
ว้า
จำไว้ก่อนนะ ไม่
จะเกรงโตหลายแม่มันเขียนบ่เป็น
ตัดให้แล้วอะ ตัดให้แหน่
ซอยที่มีหอดดาบหอม
หรือสิเอายาว
เออพ่อก่อนลูก ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกดติดตาม
โอ้คือสิบ่แล้วดอกพี่น้องมัน20นาทีแล้ว
อ๋อ
สิเบิ่งต่อกันไปเรื่อยๆเด้อ
อืมยาสีได้ปะ
อืม เดี๋ยวผมไลฟ์สดใหม่นะครับ
ขอบมันเลย
สวัสดีครับเดี๋ยวไปไลฟ์สดใหม่มัน 20 นาทีแล้ว
ขอบสีเหลืองมันเลยขอบตำ